สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่คาบูแดชเนาะเราจะไปใส่กับรถฟีโน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการจูนเนาะ สไตล์ campus นะครับ เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์มาทั้งชีวิตวันนี้จะมาเป็นช่างยนต์ก็ดูมั่ง <laughs> ก็ดูนะครับว่าจะมีสไตล์การจูนที่แตกต่างกับ เดิมๆแบบไหนนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่า มันจะได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับ ลองไป test ดูเองนะครับ เพราะว่า ตอนนี้รถส่งไปให้ลูกใช้ที่มช.แล้ว ถ้าจะไปเปลี่ยนคาบูที่มช.ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นต้องเซตทุกอย่างให้มัน ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ คราวนี้จากทฤษฎีที่เรียนรู้มาจาก บรรดา โปรช่างยนต์ทั้งหลายนะครับ ก็มาสรุปรวมเนาะมาสรุปรวมแล้วก็ หาวิธีจะจูนยังไงให้มันแบบว่าได้เลยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันดับแรก เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว ลูกเร่งเนาะ เราก็ต้องใส่สาย เร่งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสายไฟผมใส่สายไฟเข้าไปก่อนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่าพอ เวลาเราใส่ เวลาเราใส่ ตัวนี้เข้าไปแล้วนะ นะครับ ในขณะที่ลูกมันลงสุดเนาะเราก็ดูว่าระยะตัวนี้มันเท่าไหร่ นะครับ เราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับ ตัวนี้ ใช้กระดาษกาวหรือว่าอะไรแต้มไว้นะครับ เพื่อที่ดูระยะเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะไปตัดหรือไปยึดตรงหัว สายเร่งให้พอดี สมมติว่าตอนนี้ผมใช้วิธีหยิกพับมาน้อยแล้วกันนะ โอเค นะครับ เราก็จะได้ระยะของ จากตัวนี้นะ จากปากตรงนี้มานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปอกสายด้านนอกเนาะ มันก็จะไปหยุดอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ หลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นสายที่เป็นสายลวดสลิง นะครับ ความยาวของสายลวดสลิงลงมาจนถึง นะครับ หัวยึดตัวนี้ครับ ยาวเท่าไหร่ เราก็จะได้ตัดสายถูกว่าเราจะใช้ให้มันยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะ ย้ำเข้าหัวอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะได้พอดีเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็คือ1นะครับ ปรับ หาระยะนะครับ ปรับหาระยะของการตัดสายนะครับให้พอดีเลยครับเราจะได้ตัดได้ภายในครั้งเดียวเลย แล้วก็2นะครับ เชฟอย่างที่บอกครับว่า เชฟของเข็มเนาะ ตัวนี้เข็มมันตรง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 มาแล้วมันก็เริ่มปรับเชฟเดียวลงมาแล้วครับเนี่ยผมมาร์คสีแดงไว้นะครับ มันเริ่มเดียว ครับเข็มมันจะเริ่มเดียวตั้งแต่ตัวสีแดงนี่ลงมานะครับ แล้วก็สีดำสีดำนี่คือขึ้นไปทีละ2มิลเนาะ2มิลก็เป็นสีดำ2มิลเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีแดงนะครับขึ้นไปอีก2มิลนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะดูว่ามัน จิ้มลงไปได้เท่าไหร่นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เข้าไปตามปกติก่อน ครับ เราก็จะเห็น ไม่ทราบเห็นกันไหม นี่เราก็จะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันจมลงไปแค่ไหนนะครับเห็นไหมฮะมันจมตรงถึงตรงสีแดงๆเนี่ย นะครับมันจมไปจนถึงสีแดงนี่นะครับ คราวนี้เราก็ตั้งเดินเบา นะครับตั้งเดินเบาอันนี้เราก็หา ระยะที่มันเปิดอากาศนิดนึงนะครับก็คือเรา ส่องกระแสงนะ ส่องกระแสงเดี๋ยวเราลองส่องกระแสง เราก็จะเห็น แสงที่มันลอดเข้ามานะครับ เราลองหมุนคลายออกนะครับจนที่ว่าแสงมันหายไปเลยนะ ตอนนี้แสงมันหายไปเลยเนาะเห็นไหม เห็นไหมครับแสงมันหายไปเลยนะครับ ก็คือเราหมุน ตัวเนี้ยนะตัวตั้งเดินเบาเนี่ยแสงมันหายไปเลยคือจุดนี้คือจุดที่มันไม่จ่ายอากาศเลยเนาะ ทีนี้เราเดินเบาเราก็จ่ายอากาศไม่มากแล้วก็ปรับขึ้นไปนิดหนึ่งเอาสักเท่าไหร่ดีอะลองสัก อันนี้ครึ่งรอบนะครับ 1 รอบ นะครับ1 รอบครึ่ง สักประมาณนี้มั้ง1 รอบครึ่งนี้มั้ง นะครับ คือเปิดขึ้นมานิดนึงให้อากาศมันวิ่งผ่านนะครับเพราะอยู่ตรงหน้ารูของ Pilot Jet พอดีนะ ตรงนี้ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นตำแหน่งเดินเบานะ พอเราได้ตำแหน่งเดินเบาเสร็จแล้วปะเราก็มาดูที่ เข็มนะ ไม่ทราบเห็นไหม ตอนนี้เราได้อากาศเดินเบาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัวเข็มนะครับ มันจะลงตรงที่ตรงสีแดงจะนั่งอยู่บนตัวทองเหลืองพอดีนะครับเห็นไหมฮะ สีแดงจะนั่งอยู่บนตัวทองเหลืองพอดี อันนี้คือตำแหน่งที่ ใช้อากาศเดินเบาแล้วก็ เป็นน้ำมันจากรู Pilot Jet นะครับ ตัว main jet ก็อาจจะมีออกมานิดหน่อย เนื่องจากว่ารู Pilot Jet ตัวนี้มันเล็กนะครับอย่างของ ฟีโน่เดิมก็ยังเป็นรูตั้งเท่าไหร่ล่ะ38อ่ะใช่ไหม เบอร์38อันนี้เบอร์20อ่ะมันเล็กกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีออกจาก main jet มาด้วยนะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตดูตัวเข็มกับตัวรูของ main jet ตัวนี้นะของแดชตัวเนี้ย มันก็จะมีช่องว่างหลวมๆกันนิดนึงนะครับ ซึ่งน้ำมันมันก็น่าจะขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อเราจะตั้งเข็มสูงแค่ไหนนะ เพื่อที่ให้มันตอบสนองทันทีเนาะถ้าสมมติว่ามันไม่ตอบสนองทันทีคืออะไร อากาศเพิ่มวืดแต่น้ำมันยังไม่เพิ่มเนาะมันก็อาจจะมีอาการวอดเนาะ อาจจะมีอาการอวด บูดก่อนแล้วค่อยวืนขึ้นมาบูดบูนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีอาการแบบ ลักษณะนั้นนะเหมือนตอนเช้าที่ว่ามัน เร่งแล้วมันจะวอดอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันพออากาศเพิ่มน้ำมันก็เพิ่มทันที เราก็จะต้องมาตั้งตรงเชฟตัวนี้สีแดงตัวล่างตัวนี้นะครับ ให้อยู่ตรงช่วงที่รูมันเริ่มขยายพอดีให้มันจ่อกันอยู่ตรงนั้นเลยเอาง่ายๆแหละ เพราะสมมติว่าปลายทองเหลืองตัวนี้เป็นจุดที่เริ่มขยายนะ เราก็ให้มันจ่อกันอยู่ตรงนี้เลย ในขณะที่ ลูกเร่งมันเป็นอากาศเดินเบาเนาะ ให้เข็มจ่อกันอยู่อย่างนี้เลยแล้วก็พอยกลูกเร่งขึ้นก็เปิดน้ำมันเลยพร้อมกันเลยนะครับ มันก็จะได้ตอบสนองบึ้นบึ้นบึ้นขึ้นไปเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเราจะตั้งสูงแค่ไหนนะครับ เราก็ เอาลูกเร่งออกมา เมื่อกี้จำได้เนาะว่า สีแดงตัวบนนะครับสีแดงตัวบนจะอยู่ ตรงนั้นนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูในตัวนี้นะครับ ชัดไหม นะครับ ก็ มันก็จะหลวมๆนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็จะ มาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะปิดมากที่สุดนะครับพอตอนนี้มันก็จะเริ่มเปิดครับ ส่วนตัวนี้รูมันจะไม่เท่ากันด้านหนึ่งอาจจะรูเท่ากับไพลอตตัวนี้นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยรูมันจะเท่ากันกับตัวนี้ แล้วมันจะส่งเข็มลงไปนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งรูมันจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็จะมี paper ให้เข็มมันลงไปนะ ครับ มันจะมี paper ให้เข็มมันลงไปนะครับคราวนี้ปาก paper มันอยู่ประมาณไหนนะครับปาก paper มันก็จะอยู่ประมาณ นี้นะครับหยับตรงนี้แหละเนี่ยก็จะเริ่มเป็น paper เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ เราก็ทำการเทียบเลย เทียบปาก paper ตัวนี้นะ ให้มาอยู่ตรง ที่เข็มมันเริ่มเปิดเนี่ยพอดีเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณสีดำตัวที่2เห็นไหม สีดำตัวที่2มันก็จะจ่อกันพอดีนะถ้าสมมติให้มันปิดลงไปอีกนิดหนึ่ง ก็คือให้เป็นจมสีดำนะครับเราก็เร่งวื้นวื้นวื้นขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ตอนที่เราใส่ประกอบอยู่ในเนาะ ตอนเดินเบาที่เราตั้งลูกเดินเบาไว้ สีแดงมันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดเร่งขึ้นมานิดหนึ่ง มันจะขึ้นมานิดหนึ่งแล้วมันถึงจะเริ่มจ่ายน้ำมันมากขึ้นนะครับก็ตอนแรกมันจะเปิดแต่อากาศก่อนเปิดแต่อากาศปุ๊บเราก็จ่ายน้ำมันวื้นนะครับ แต่ทีนี้เราต้องการให้มันแบบพร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเลื่อนให้ สีแดงเนี่ยขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ ก็กี่มิลล่ะครับเนี่ยลอง ประมาณ มิลหนึ่งลองปรับขึ้นมามิลหนึ่งแล้วกันนะ ทีนี้เราก็ไปที่ ตัวนี้นะครับ เราจะทำการยกเข็มขึ้นมาประมาณมิลหนึ่งนะ สไตล์การปรับอาจจะไม่เหมือนใครนะเพราะว่ามันสรุปมานะครับมันสรุปมา เราก็ทำการถอดเข็มออกมานะครับ ครับแล้วก็ เรามาดูนะครับตัวเข็ม เข็มก็จะมี เป็นร่องเป็นร่องให้ C คลิปมันอยู่นะครับเราต้องการที่จะเลื่อน จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคเลย ก็คือ เลื่อนลงมา2ขีดเลยมั้งเนี่ย ลงมา2ขีดเลยเนาะ เลื่อนลงมา2ขีดเลย อันนี้น้ำมันจะหนาไหมใช่ไหมน้ำมันจะหนาไหม เราต้องการให้มันตอบสนองทันทีแหละนะ เดี๋ยวน้ำมันหนาไม่หนาว่ากันอีกทีหนึ่งถ้ามันหนาเราก็ค่อยมาลด ตัวนี้เอา แล้วก็ ตรง Pilot Jet แล้วก็ไม่ต้องจ่ายน้ำมันเข้ามามากนะครับเราก็ปิด ตรงปรับสกรูตรง Pilot Jet ไม่ต้องจ่ายเข้ามาเยอะ เอาลงมาสัก2ขีดแล้วกัน ยกเข็มขึ้นไปเลย2ขีด มันจะเป็นยังไงเนาะใช่ไหมตอนใส่กับรถเข้าไปใช่ไหม อยากรู้ก็ไปลองดูนะครับผมอาจจะไม่สะดวกตอนถ่ายให้ดูตอนรถตอนที่ทำรถนะเพราะว่าผมอาจจะต้องไปทำนอกสถานที่ครับ แต่อันนี้คือแบบเตรียมไว้ให้แบบทุกอย่างมันเรียบร้อยที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าไปถึงก็ใส่ได้เลย คราวนี้ถ้าสมมติว่า เราต้องการการตอบสนองทันทีแบบเมื่อกี้เนาะ แล้วน้ำมันมันเยอะเกินไปวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปเปลี่ยน รูไพลอตเจ็ตนั่นแหละครับให้มันเล็กลงนะครับเรามีนมหนูตัวเก่าอยู่เบอร์108เนาะ แต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็ ประมาณนั้นแหละครับน้ำมันหนาหน่อยมันก็เครื่องสตาร์ทติดง่ายไปได้ดีก็ เดี๋ยวลองดูมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ทำมานะ ซื้อออกมาจากโชว์รูมผมว่ามันไม่เคยขี่ได้เกิน80นะ ให้ช่างที่อื่นทำมันก็ขี่ได้ไม่เกิน80แต่ว่ารอบที่ผมเอามาล้างเนี่ยผมล้างถังน้ำมันล้างทุกอย่างเลย ประกอบเข้าไปมันวิ่งได้100อ่ะ มันได้เร็วที่สุดเท่าที่มันเคยวิ่งมาในชีวิตของมันเลย แต่คราวนี้ก็คือต้องการแบบการตอบสนองที่มันแบบฉับพลันทันทีนะครับคือไม่ต้องการให้มันมีอาการวอด อันนี้คือ ที่ทำอยู่ตอนนี้คือไม่ต้องการให้มันมีอาการวอดนะครับต้องการให้มันแบบว่า เช้ามาก็ตอบสนองทันทีเลยขี่ปั๊บก็ได้เลยอย่างนั้นอ่ะ โอเคเรียบร้อย ใส่เข้าไป ทีนี้ใส่เข้าไปเสร็จปั๊บนะมันจะต้องตัวสีดำตัวที่สองมันจะต้องมานั่งอยู่บนหน้าอลูมิเนียมนี้นะครับเนี่ย ต้องมานั่งอยู่หน้าอลูมิเนียมนี่นะครับหรือไม่ก็จมไปนิดหนึ่งนะ พอเราเร่งก็ปื้นเปิดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะต้องมานั่งอยู่ลักษณะนี้หรือจมไปนิดหนึ่ง หรือถ้ามันโผล่มานิดหนึ่งก็ เดี๋ยวดูมันจะเป็นยังไง เราก็ทำการใส่ Pilot Jet เข้าไป ไม่ใช่ main jet ตอนใส่ก็ดูด้วยนะครับว่ามันลงมาไหมเราจะได้ไม่ขืนมันนะครับก็คือ ที่มันจะมีทองเหลืองโผล่มานะครับ ใส่ให้ตึงเดี๋ยวเรามาขันแน่นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ให้ตึงก่อน ตอนพวกอุปกรณ์พวกนี้ผมดูแล้วพอตึงเสร็จปั๊บมันก็บิดไปได้อีกไม่เยอะนะครับถ้าบิดไปมากกว่านี้ก็จะมีการแตกหรือเกลียวเสียนะ ดังนั้นพอมันตึงแล้วก็ไปได้อีกนิดเดียว ทีนี้เราก็มาดูว่า ไม่ทราบเห็นกันไหม เห็นไหมครับเนี่ยตัวสีดำตัวที่2จะมานั่งอยู่หน้าทองเหลืองเนี่ย เพราะฉะนั้น พอเราเริ่มบิดคันเร่งปุ๊บนะครับอากาศเปิดก็น้ำมันเปิดทันทีเลยพร้อมกันเลยนะครับปืด ฟืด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 ขึ้นมาเลยนะครับ น่าจะไม่มีอาการวอดนะเดี๋ยวลองไปใช้ดูเดี๋ยวก็รู้นะ นี่ก็เป็นวิธีการจูนสไตล์